ไม้แรกอยู่ทางด้านโน้นนะครับผม ซึ่งตอนที่ เก็บกล้องนะครับผม ได้ยินเสียงนกสี่กุก สี่กุกแกมหรือสี่กุกเต็มนี่นะครับผม นี่ครับเสียงอยู่บริเวณเนี้ย ได้ยินเสียงลอยมาไกลๆนะครับผม ก็เลยขับรถขับรถมา เห็นแล้วก็เจอตัวจนได้ครับผม สี่กุกแกมเรียกลงกุกขันสามกุกขันสองกุกบ้าง สามกุกบ้างแล้วก็สี่กุกบ้างนะครับผม โอ้โห ครับ เช้าใส่ทางด้านนู้นแล้วได้ยินเสียงเขาอยู่บริเวณนี้นะครับผมเลยขี่รถมา มาได้ยินเสียงอยู่ในต้นไม้นี่ครับผม
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี และอาจารย์ทุกท่านที่ชื่นชอบในการต่อนกเขาใหญ่นะครับผม อยู่กับผมสายดำนกเขาใหญ่ คลิปนี้ อี พี นี้เป็น อี พี แยกระหว่างนกป่ากับนกต่อสู้กันนะครับผม ซึ่งวันนี้เป็นวันหยุดครับ แต่หยุดไม่ตรงก็จะฮัดก็เลยมาหา ต่อนกโซนชายทะเลนะครับผม เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศโดยรอบครับผม นี่ครับ มีนกสองกุกเสียงโกดอยู่นี่เนี่ยป่าเล็กๆด้านหลังนี่ครับผม เดี๋ยวเอาไอ้สามขึ้นใส่นี่นะครับผม มันก็จะมีด้านนู้นครับ ขันอยู่ ซึ่ง เมื่อช่วง สามสิบเอ็ดธันวานะครับผมได้เสียง กลางคาลม ดีเลยนะครับ ตัวหมายครับผม ไม่ได้ตามมา สองปีครับ ปีสองปีตามมาจนได้ครับ ช่วงต้นปีนะครับผมเนี่ยหมายด้านหลังนี่ครับผมเนี่ย เดี๋ยวมาร่วมลุ้นด้วยกันครับผม ไม่ได้มาเกือบ หกเจ็ดเดือนครับผม เดี๋ยวมาร่วมลุ้นว่าจะมีแต้มหมายบริเวณนกป่าโซนชายทะเลนี้ได้หรือเปล่านะครับผม ติดตามกันนะครับผม หมายแรกช่วงเช้าๆครับผม นกป่า หลิวเฟืองนะครับผมขันไปได้ประมาณสักหกเจ็ดคำนี่แหละแล้วก็ลงกุก บินมาจากทางโน้นนะครับผม นั่นนะก่ออยู่สายไฟนะครับผม บินเลาะพะเนียด พักใหญ่เลยครับผม อยู่หน้าชานแล้วแล้วก็มีมอไซค์ มอไซค์บ้านเขาอยู่นู้นครับขับผ่านเข้าออก ตอนนกอยู่หน้าชานพอดีเลย แต่ทำเลบริเวณเนี้ย ต้นไม้เป็นต้นบางๆนะครับเนี่ย นกป่าก็เลยระแวงด้วย กิ่งใส่ลำบากครับมีแต่กิ่งชี้ๆทั้งนั้นเลย แต่นกตัวนี้นะครับ สู้ได้พักพักใหญ่ๆแล้วก็ไปหาลงกินดินบินไปทางนู้นครับผม ลงไปหากินดินกินบินไปทางนู้นแล้วก็กลับมาเดินเล่นเดินเล่นแล้วก็วนกลับขึ้นมาใหม่ นี่เมื่อกี้ก็ มีนกป่าครับนกป่าบินไปจากนู้นนะมาเกาะ เสาไฟนี่ ไอตัวนี้ลงกินดินอยู่ข้างล่างก็ไปไล่หนีบินไปทางนู้นครับผม แล้วมันก็เดินหากินดินเล่นอยู่บริเวณนี้ครับนะ เหมือนจะกินง่ายครับ แต่ตอนเอาขึ้นใส่เนี่ยนี่ครับใกล้ๆหลังป่าเนี่ยมีสองกุกเสียงโกรธมากเลยเลยเอาขึ้นใส่ แต่พอเอาไปใส่ปุ๊บหาย โอ้เสียงโกรธดีด้วยครับผม นกระแวงพะเนียดครับ อุตส่าห์ใส่กิ่งแบบ โดดลงแน่เลยกิ่งอย่างเงี้ย เล่นเป็นชั่วโมงครับเอาไม่ได้ครับผม เดี๋ยวย้ายหมายครับผม มีเสียงนกอยู่ด้านหลังอยู่ ไม้สองช่วง แปดโมงครึ่งครับผม นู่นนะครับไม้แรกอยู่ทางด้านนู้นนะครับผม ซึ่งตอนที่ เก็บกล้องนะครับผม ได้ยินเสียงนกสี่กุก สี่กุกแกมหรือสี่กุกเต็มนี่นะครับผม นี่ครับเสียงอยู่บริเวณเนี้ย ได้ยินเสียงลอยมาไกลๆนะครับผม ก็เลยขับรถขับรถมา แล้วก็จะมาเจอ นี่ครับมาเจอนกป่าเนี่ยเกาะสายไฟแล้วก็อยู่บนหลังคาบ้านนี่ครับผม แล้วมีอยู่ตัวหนึ่งครับขาลมจัดมากครับผม มาเกาะสายไฟ แล้วก็มาเกาะต้นกระถินตายนั่นนะครับผมเปิดคาลมอยู่ ประมาณสักสามสี่นาทีครับโอ้โหเรียกขัดเรียกหนุน เรียกเปลี่ยนเรียกเปลี่ยนนะครับเสียงกลางไปใหญ่โอ้โหเด็ดจริงครับ แม่แล้วพอมันเปิดคาลมมันก็ไปไล่คูนกอยู่บนหลังคาบ้านนั่นนะครับผม พอได้ยินเสียงก็เลย เตรียมตัวเอามาใส่แล้วมันก็คูกันเสร็จแล้วมันก็ บินไปทางนู้นครับตัวหนึ่งแล้วก็มีอยู่บนหลังคาอยู่ตัวหนึ่ง แต่ไอตัวที่หลังคาเนี่ยเห็นผมเดินมาใส่นะครับมันก็เลยบินหายไป แล้วนก นกที่อยู่บริเวณเนี่ยไอไอตัวคารมเนี่ยไม่รู้หายไปไหนครับ ไม่ได้ยินเสียงเลย โอ้ แต่นกที่อยู่บริเวณนี้ที่คูกันเนี่ย เสียงกลางปีใหญ่มีสองสามตัวนี่ถือว่าเด็ดครับผมคูกันอยู่สามตัวบน หลังคาเนี่ย แม่เสียดาย เสียดายมาช้าครับ เพราะว่าครั้งที่แล้วมาตอนที่ได้ ได้แต้มช่วง สามสิบเอ็ดธันวานะครับผมช่วงปีใหม่ที่ได้คารมจัดตรงนั้นไป มาบริเวณนี้แล้วไม่มีนกครับผมก็เลยเช้าๆก็เลย ขี่รถเข้าไปข้างใน เสียดายออกมาช้าครับมาเจอตัวนี้ช้า โอ้แต่เด็ดจริงครับ ตัวคารมเนี่ย นกบริเวณนี้มีของดีอยู่นะครับ เดี๋ยวคราวหน้าต้องมาแก้มือครับ โอ้เด็ดจริงแล้วก็จะมีนก นกอยู่ในป่านะครับ เสียงกลาง โต้กับไอ้สามอยู่ แล้วก็จะมีนกลงกินดินอยู่บริเวณนี้ครับ ไอ้สามดึงทั้งคูทั้งเปิดคารม ไม่บินขึ้นครับ เดินกินดินอยู่พักใหญ่เลยแล้วก็บินไปทางนู้นครับ เฮ้ย เสียดายครับเสียดายตัวคารมจัด เอาไว้คราวหน้าเช้าๆเรา มาเล่นตรงนี้ไม้แรกครับแต่ไม่รู้ว่ามาครั้งหน้าเนี่ย จะเจอมันหรือเปล่านะครับเพราะว่านกแต่ละที่แต่ละ แต่ละวันนี่อาจจะไม่เหมือนกันครับผม แต่ถ้าเขาอยู่บริเวณนี้ตลอดเนี่ยมาก็น่าจะเจอ นี่ครับ แล้วก็จะมีด้านนู้นครับนกขันลอยไกลๆแต่ไม่ยอมบินข้ามมานะครับผม สายแล้วครับนกหาลงกินดินแล้วก็เงียบหายไปหมดแล้ว เดี๋ยวคราวหน้าต้องมาแก้มือใหม่ครับผม เอาลงกันครับ เห็นแล้วก็เจอตัวจนได้ครับผม สีกุกแกมเรียกลงกุกขันสามกุกขันสองกุกบ้าง สามกุกบ้างแล้วก็สี่กุกบ้างนะครับผม โอ้โหนี่ครับ เช้าใส่ทางด้านนู้นแล้วได้ยินเสียงเขาอยู่บริเวณนี้นะครับผมเลยขี่รถมา มาได้ยินเสียงอยู่ในต้นไม้นี่ครับผม